รายการนี้เป็น FIREPUMP นะครับ หรือปั๊มดับเพลิงนะฮะ ตัวนี้เป็น ULFM มานะครับ complete set มาเลยนะฮะ อุปกรณ์ที่เราเห็นนะครับ มีเฟกนะครับมา 2 ชิ้นนะฮะ แล้วก็ wire strainer นะครับ แล้วก็หม้อพักอยู่ด้านหลังนะฮะนี่ฮะ main pump อยู่ที่ 10 นิ้วออก 6 นิ้วนะครับนี่ฮะ นี่ฮะมาตรวัดนะฮะดูฮะ แล้วก็ ตู้ control นะครับนี่ฮะ ครบมาเลยนะฮะ ตัวนี้จะไม่มี jockey pump มานะครับ ที่เหลือมาครบเลยนะฮะแล้วก็อีกอันก็คือถังน้ำมันนะฮะ main pump ตัวนี้นะครับเป็นของ AURORA PUMP นะฮะสเปคนะครับคร่าวๆก็จะอยู่ที่ 1,500 GPM นะครับ 135 PSI นะครับ ตัวนี้ run-in มาแค่ประมาณ 400 ชั่วโมงเท่านั้นนะฮะเครื่องยนต์คลาร์กดีเซลนะครับ 210 แรงม้านะครับ อยู่ที่ 2,350 รอบต่อนาทีนะฮะ ก็เดี๋ยวเราดูการทำงานนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะฮะ